ไปแล้วครับหนึ่งคันครับ คันที่สองครับแม่ เครื่องมูลค่าเครื่องล้านครับ การทำงานของเพิ่น โรบอท ฝากติดตามผมน้ำนะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมเนี่ย <laughs> นี่ครับมันนี่อยู่ อยู่ใส่ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บุญเลิศการยางสามครับช่างเปิ้ลครับนี่ครับ ถ้าเพิ่นบอกว่า อยากได้เมียก็หาเอา เพิ่นว่ายังก็ไอ้เหมือนไหม โอ้เออนี่นะครับฟังจากปากผมเลยครับว่าไหนนะครับ <laughs> อยากได้ยางหมาเฮียอยากได้เมียก็หาเอาคนว่า นี่ครับเครื่องมูลค่าเครื่องล้านครับ มาตรฐานครับนำเขาจากเยอรมนี เทคแมนโอแมนบอกไปเลย นี่ครับหมานแต่เสาแห้ง บักคนใจเสี่ยงกงผมนี่ รถหลายครับขนาดแต่เสาไอ้นี่แปดโมง หาเบิ้งเอายางเขาครับ เขาเบิ้งครับตอนเอาเขาครับแนวใด ตัวนั้นจะกดกดลงมั้ง อีกประมาณสิบปีต่อไปนี่ผมคิดว่ามันจะเป็น ซี เอ็น ซี ไปเลยเด้ กิ่งเข้ามาว่างไว้ปุ๊บกดปุ่มนั่นปุ่มเดียวเลยนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ไม่รถใหม่นี่เลยรถรถที่
แน่นอนเรียบร้อยครับ ง่ายก็มอเตอร์ไซค์อีกคู่มือนี่ <laughs> มอเตอร์ไซค์ยังในงานเดี๋ยวมา แจ๋ว นี่ครับอ่ะ เออใส่เออสอยมีบริการนอกสถานที่ครับ นั่งเจอกับไปอยู่เด้อเปิดว่า นี่ครับจะหาเอียงเหยียบเอียงบุญของผม ทีแน่ว่ามันเหยียบหินแน่นอนละ บรรยากาศฝนตกครับมื้อนี้ กดติดตามอย่าลืมไปแล้วกันพี่น้องไก่สีพ่อลอยคนแล้ว
Hola, muchacha.